สวัสดีค่ะ Step for KBU Online Learning วันนี้นะคะ เราจะพามารู้จักกับ MS Team หรือว่า Microsoft Team Application ค่ะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะช่วยเราในการที่จะเรียนผ่านระบบ Online ซึ่งวิธีการเข้าไปเรียนนั้นง่ายมากเลยค่ะ ขอแค่ทุกคนนะคะ มีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กเพียงแค่นี้ทุกคนก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปเรียนในระบบได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนในการที่จะเข้าไปเรียนนะคะ มีง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สำหรับใครนะคะที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้เองค่ะ โดยดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store หรือว่า App Store นะคะ ใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์ของ Microsoft ได้โดยตรง หรือว่า นี่เลยสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นลิงก์นะคะ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปติดตั้งลงบนโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเข้าสู่ระบบค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราเรียนผ่านระบบ Online จะต้องมีการล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมล ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะนักศึกษาทุกคนค่ะที่สมัครเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแล้ว มหาวิทยาลัยจะทำการสมัครอีเมลให้กับทุกคน โดย username ค่ะ จะขึ้นต้นด้วยตัว U ตามด้วยรหัสนักศึกษา ตามด้วย @ms.kbu.ac.th Password ค่ะ จะขึ้นต้นด้วย I ใหญ่ ตามด้วย D เล็ก และตามด้วยรหัสบัตรประชาชน 13 หลัก เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนในระบบ MS Team ได้แล้วค่ะ ซึ่งนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ทำการลงทะเบียนเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์จะทำการดึง username นะคะ เข้ามาสู่ในระบบ แล้วก็เข้ามาสู่ในกลุ่มเรียน เมื่อนักศึกษาเข้าไปในหน้าจอของ MS Team จะพบกับกลุ่มเรียนของตัวเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 3 การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนค่ะ นักศึกษาจะต้องเตรียมความพร้อมของความเร็วอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้เร็วให้แรงที่สุด เพื่อความ smooth ในการเรียน เพื่อที่จะได้เรียนกับเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์จนจบคาบ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก่อนที่จะถึงเวลาเรียนสัก 15 นาทีนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาเช็คอุปกรณ์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบ ล็อกอินเข้าไปในคลาสเรียนได้ เพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนก็จะพร้อมที่จะเรียนกับเพื่อนๆ ได้อย่างสนุกสนาน ได้รับความรู้ที่เต็มเปี่ยมตลอดทั้งคาบ ได้อย่างไม่สะดุดเลยค่ะ MS Team ไม่ได้มีไว้สำหรับในการเข้าชั้นเรียนเท่านั้นนะคะ ยังมีฟังก์ชันมากมายที่จะสามารถรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาทุกคน ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ ที่ไอคอนแรกค่ะ ไอคอน Activity ที่เป็นรูปกระดิ่ง เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เป็นการแสดงผลการแจ้งเตือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายในการเข้าชั้นเรียน เนื้อหาเอกสารต่างๆ รวมไปถึงการบ้านหรืองานที่ได้รับมอบหมายจากในรายวิชาค่ะไอคอนที่ 2 ค่ะ เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นรูปแชทสำหรับไอคอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะแชทส่วนตัวกับทั้งอาจารย์ ประจำรายวิชาของเรา หรือว่ากับเพื่อนๆที่อยู่ในคลาสเรียนของเราได้ด้วยเราสามารถที่จะพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ประจำรายวิชาของเรา เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าถามข้อสงสัยเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ที่เรายังไม่เข้าใจ หรือเราสามารถที่จะทักทายหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนๆ ที่ร่วมชั้นเรียนกับเราได้ด้วยค่ะสำหรับไอคอนที่ 3 นะคะ ไอคอนทีมค่ะ ที่เห็นว่ามีเยอะๆเหล่านี้นะคะ นั่นก็คือไอคอนที่บ่งบอกว่าตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนกลุ่มไหนบ้างนะคะ ที่อยู่ในการลงทะเบียนเรียนของเรา แล้วก็การเรียนผ่าน MS Team ค่ะ ในส่วนของหัวข้อต่อไปค่ะ Assignments ค่ะ เมื่อเราคลิกที่คำว่า Assignment ตัวนี้นั่นก็คือการมอบหมายงานนั่นเองนะคะ เราจะเจอรายวิชาที่เราลงทะเบียน หลังจากนั้นคลิกเลยค่ะ เลือก 1 วิชา คลิก next ค่ะ พอเราเข้ามาเราจะพบทันทีว่าอาจารย์ประจำรายวิชา ได้มีการมอบหมายงานให้กับเราในการเรียนในครั้งนั้นๆ หรือไม่ แล้วก็จะมีการกำหนดการส่งงานนะคะ ให้ตรงตามเวลารวมถึงคะแนนในแต่ละงานด้วยค่ะ ไอคอนต่อไปนะคะที่เราเห็นตรงนี้เลยคือ Calendar Calendar มีไว้ทำอะไรก็คือเรื่องของปฏิทินนั่นเอง เราสามารถที่จะบันทึกได้ว่าอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เราเรียนรายวิชาอะไร หรือว่าอาจารย์สามารถที่จะสั่งได้ว่าเดี๋ยวเราจะมีการนัดหมายกันนะคะ ในงานต่อไปอย่างเช่น new meeting ในครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่แล้วก็สามารถที่จะกรอกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลงเวลานัดหมายคราวนี้ เราก็จะไม่พลาดในการที่จะเข้าเรียนหรือว่าการนัดพบกับอาจารย์ประจำรายวิชาสำหรับไอคอนที่เป็นรูปโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่เป็นการอำนวยความสะดวก ถ้าหากว่าเราส่งข้อความหาอาจารย์แล้ว ยังไม่เข้าใจเราสามารถที่จะโทรหาอาจารย์โดยตรงนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนในการที่จะปรึกษาหารือการทำงานร่วมกันได้ผ่าน MS Team ค่ะ ไอคอนถัดมาในไอคอนไฟล์นี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปเราจะเห็นว่าอาจารย์นะคะ จะทำการอัปโหลดไฟล์ให้เราค่ะ เพื่อให้เรากลับมาทบทวนใหม่ อย่างเช่น ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เอกสารต่างๆ หรือว่าไฟล์ใบงานที่เราจะต้องทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน ก็จะอยู่ในหน้านี้รวมกันค่ะ ด้านล่างสุดค่ะ Apps ตัวนี้นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันเสริมค่ะ ในการที่จะช่วย support เราในด้านการเรียนที่จะเกิดขึ้นใน MS Team ค่ะ ซึ่งมีมากมายให้เราได้เลือกเลยตามแคตตาล็อกนี้ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ MS Team ในการที่จะเข้าเรียนระบบออนไลน์ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเรียนผ่านออนไลน์กันให้สนุกเหมือนกับเรียนอยู่ในห้องเรียนจริง ๆ เลยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเข้าเรียนในระบบ MS Team หรือว่า Microsoft Team Application ง่ายๆ ซึ่งเป็นระบบวิธีการเรียนออนไลน์ของคนยุคดิจิทัลค่ะ